ส่งสามผ่านสองไม่ผ่านหนึ่ง
นะครับ เขาก็จะมีเนี่ยเขาแจ้งเลยส่งสามคันเมื่อกี้นี้นะครับผ่านสองคันคือสองคันนี้อีกคันหนึ่งไม่ผ่านไม่ผ่านคือกลับยังไงกลับเข้าไปสู่สายการผลิตใหม่นะครับหัวหน้างานนะครับผู้จัดการก็จะถือวิทยุสื่อสารมาแล้วก็จะวอหากันแล้วคือตามตัวพนักงานแต่ละท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องเน้นนะครับเพราะว่าถ้าคิวเป็นคนจัดเป็นคนแก้ไขเป็นคนชี้ปัญหาอย่างเดียวผู้ปฏิบัติงานจะไม่มีการพัฒนาแก้ไขอะไรเลยนะครับก็จะเป็นการทำงานซ้ำๆแบบเดิมเกิดปัญหาแบบเดิมเราก็จะมีผู้รับผิดชอบนะเนี่ยชักแถวกันมามาไล่รับผิดชอบได้เรียนรู้ว่าทำไมมันไม่ผ่านทำไมรถมันขายไม่ได้ผลิตออกมาแล้วมันขายไม่ได้เพราะอะไรคำว่าไล่จัดไล่ดูเนี่ยคือตรวจสอบเลยแล้วก็ชี้แจงปัญหาแต่ละอันนี่สีเพี้ยนนะครับก็อันเนี้ยเห็นนะจะมาจัดปัญหากันคือในส่วนของ จี เอ็ม ทางคุณภาพเนี่ยก็จะมาจัดนี่คือเขาจัดแล้วพี่ว่าสีไม่เหมือนนี่สีไม่เหมือนใครผลิตครับเนี่ยเขาก็จะเรียกคนผลิตมาอย่างนี้อันเนี้ยดูในคลิปขนาดมองในที่มืดเรายังเห็นนะสีไม่เหมือนผู้ผลิตนะครับผู้ตัดสินปัญหาแล้วก็ส่วนงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะมาแบบนี้ฮะอันนี้คือการทำงานที่มันเป็นเชิงพัฒนาพี่เราก็ต้องบอกผู้ชมทุกท่านว่าเป็นการที่ทำให้ผู้ที่ทำงานเนี่ยได้รับรู้แล้วก็ได้ตระหนักถึงความเขาเรียกว่าความรู้สึกของลูกค้านะครับว่าคุณจะต้องทำยังไงให้รถมันออกมาดูดี ทุกวันเราจะไล่กันนะครับเนี่ยในส่วนของคันนี้เนี่ยก็ฝั่งนู้นเขาก็จะมีนะฮะทุกคนเนี่ยจะไล่ร่วมกันอยู่
สีแม่งโคตรเหมือนเลย
นี่สีเพี้ยนนะครับก็อันเนี้ยเห็นนะจะมาจัดปัญหากันคือในส่วนของ จี เอ็ม ทางคุณภาพเนี่ยก็จะมาจัดนี่คือเขาจัดแล้วพี่ว่าสีไม่เหมือนเนี่ยนะฮะลูกค้าจัดแล้วนะสีไม่เหมือนใช่ไหมฮะนี่สีไม่เหมือนใครผลิตครับเนี่ยเขาก็จะเรียกคนผลิตมาอย่างเนี่ยอันเนี้ยดูในคลิปขนาดมองในที่มืดเรายังเห็นนะสีไม่เหมือนเห็นนะนี่ process ทุกคนก็จะมีในส่วนของคุณภาพนะฮะหัวหน้าคิวที่เป็นคนตัดสินใจก็จะมีวอเขาก็จะมารับรู้ร่วมกันผู้ผลิตนะครับผู้ตัดสินปัญหาแล้วก็ส่วนงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะมาแบบนี้ฮะนะอ่าให้ซูมดูการทำงานเขาเลยไม่ต้องดูผมเลยดูเขาเลยทุกคนก็จะมาดูกันหมดอันนี้คือการทำงานที่มันเป็นเชิงพัฒนาพี่เราก็ต้องบอกผู้ชมทุกท่านว่าเป็นการที่ทำให้ผู้ที่ทำงานเนี่ยได้รับรู้แล้วก็ได้ตระหนักถึงความเขาเรียกว่าความรู้สึกของลูกค้านะครับว่าคุณจะต้องทำยังไงให้รถมันออกมาดูดีนะครับฉะนั้นอันเนี้ยในมุมของผู้ผลิตทุกคนเนี่ยหรือผู้ที่เป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับก็จะมาดูรถหรือผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมาเนี่ยเขาก็จะมานั่งไล่จัดกันทุกคันคำว่าไล่จัดไล่ดูเนี่ยคือตรวจสอบเลยแล้วก็ชี้แจงปัญหาแต่ละอันแล้วก็ให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้ว่าทำไมมันไม่ผ่านทำไมรถมันขายไม่ได้ผลิตออกมาแล้วมันขายไม่ได้เพราะอะไรนะครับก็จะเห็นปัญหาอันนี้นะฮะในส่วนของสายการผลิตนะครับพี่ชัดซึ่งเป็นผู้จัดการสายการผลิตก็จะต้องมาไล่รถของตัวเองที่ออกมาจากฝั่ง build cleaning นะครับก็จะมาไล่ว่ารถที่จะต้องเอาเข้าไปให้ทีมงานตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นรถอะไรบ้างยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละ process เนี่ยเราก็จะมีผู้รับผิดชอบนะเนี่ยชักแถวกันมามาไล่รับผิดชอบ การรถทุกคันเนี่ยไม่ใช่แบบคิวเราไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่คุณภาพอย่างเดียวนะครับเราจะต้องเอาผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมารับรู้มาดูมาดูปัญหาด้วยตัวเองเพื่อให้เรียนรู้พัฒนาแก้ไขและปรับปรุงเน้นนะครับเพราะว่าถ้าคิวเป็นคนจัดเป็นคนแก้ไขเป็นคนชี้ปัญหาอย่างเดียวผู้ปฏิบัติงานจะไม่มีการพัฒนาแก้ไขอะไรเลยนะครับก็จะเป็นการทำงานซ้ำๆแบบเดิมเกิดปัญหาเป็นเดิมของเราคือต้องการให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมีส่วนรับรู้และก็นำไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไข ในส่วนของรถนะครับที่เราผลิตออกมาเนี่ยนะเช่นกันเราก็จะมีอันเนี้ยขั้นตอนสุดท้ายแล้วรถที่มีการล้างเนี่ยครั้งสุดท้ายนี่คือล้างแล้วส่งมอบอย่างเดียวนะฮะก็แน่นอนในกระบวนการผลิตของเราล้างแล้วส่งมอบเนี่ยชัดเจนตรงที่ว่ารถจะต้องสวยงามนะครับแล้วก็ดีก็ต้องผ่านกระบวนการแบบที่เห็นเมื่อกี้ทั้งหมดที่พาทุกท่านเดินดูนะฮะเนี่ยผมยังพาเดินดูอยู่ว่านี่คือจะหกโมงแล้วเราจะทำกันแบบนี้ทุกวันนะครับทุกคนก็หัวหน้างานนะครับผู้จัดการก็จะถือวิทยุสื่อสารมาแล้วก็จะวอหากันแล้วคือตามตัวพนักงานแต่ละท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลิตรถแต่ละคันเนี่ยครับเข้ามาดูปัญหาร่วมกัน
อ๋อมาโชว์เลย รออยู่
มีใครเสร็จอีกไหมอ่าเราเราก็จะถามว่ารถใครเนี่ยครับที่จะมีส่งมอบหรือเสร็จอีกไหม
ส่งสามผ่านสองไม่ผ่านหนึ่ง
นะครับ เขาก็จะมีเนี่ยเขาแจ้งเลยส่งสามคันเมื่อกี้นี้นะครับผ่านสองคันคือสองคันนี้อีกคันหนึ่งไม่ผ่านไม่ผ่านคือกลับยังไงกลับเข้าไปสู่สายการผลิตใหม่นะครับคือแม้กระทั่งน้องคนนี้เขาจะต้องเสียเวลามาสองวันแล้วก็ตามในการทำรถคันนี้ให้สวยให้ดีก็ไม่ใช่ไม่ใช่ระยะเวลาว่าสองวันแล้วมันจะโอเคคำว่าโอเคคือมันต้องดีที่สุดครับมันต้องดีที่สุดและมันจะต้องเขาเรียกว่าชัดเจนและคุณภาพของรถเนี่ยมันจะต้องชัดเจนก็อันนี้ในส่วนของการนำรถไป test drive นะครับลูกค้าที่เข้ามา service กับเราก็อันนี้น้องๆก็อันนี้ส่งสามนะครับ
ร้านพลบ้าเจ
ส่งสามนะครับตอนนี้ยังไม่มีส่งเพิ่มนะครับฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าจะมีส่งเพิ่มไหมแต่นี่คือ process ที่ตี๋เห็นว่ากระบวนการทำงานของเราเนี่ยเป็นระบบเป็นรูปแบบเป็นมาตรฐานนะครับก็มีความชัดเจนเรื่องของทุกอย่างว่าเราเนี่ยต้องบอกว่าเรียนอย่างนี้ว่าทุกอย่างเนี่ยคือเราเองเนี่ยนะครับมุ่งมั่นพัฒนาเรื่องคุณภาพเนี่ยเป็นหัวใจหลักเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามุ่งมั่นยกระดับพนักงานเพราะวันนี้เราไปโฟกัสแต่คุณภาพแต่เราไม่ยกระดับพนักงานงานยังไงมันก็ออกมาเป็นปัญหาซ้ำซ้อนเหมือนเดิมแต่วันนี้สิ่งที่เราต้องพัฒนาไปควบคู่กันคือการยกระดับพนักงานให้พนักงานเนี่ยมีหัวจิตหัวใจนะครับและตระหนักถึงคุณภาพในการผลิตรถหนึ่งคันอ่ะเนี่ยมาอีกแล้วนะครับแม่ก่อนจะลานะครับกำลังจะส่งส่งท้ายท่านผู้ชมนะครับมีไม้เห็นนี่คือรถที่มาตรวจคันที่สี่อันนี้เจ้า All New Triton นะครับกับ Maxwell นะครับขอบสิบแปดนี่คือปัญหาที่คิวเช็คไปแต่ว่าเขาเนี่ยแก้ไขมาแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเขาก็จะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาแล้วรถคันหนึ่งก็จะมีคนมารุมมาร่วมกันพิสูจน์ว่ารถเนี่ยมันสามารถที่จะขายได้ไหมใครใครผลิตครับเนี่ยพี่แบงค์ฮะอ่านี่รถรถพี่แบงค์นะนี่คือผู้ผลิตก็ต้องรอหัวหน้างานเขาพี่จอนใช่ไหมฮะเจมเรียกพี่จอนใช่ไหมเดี๋ยวทางโรงงานเขาก็เรียกพี่จอนละก็จะมีหัวหน้างานเขาเข้ามามาพิสูจน์ร่วมกันว่ารถคันนี้นะครับเนี่ยเป็นยังไงผลิตแล้ว ภาพรวมเนี่ยใส่แม็กใส่ยางโหลดนะครับภายนงภายในรถสวยแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่าเขาจะจัดปัญหากันว่ายังไงเพราะรถเนี่ยผมมองว่าไม่สามหมื่นกิโลรถสวยอยู่แล้วดูที่ว่าเราจะเจออะไรแล้วเขาจะจัดกันยังไงครับคันนี้พี่แบงก์ก็ยืนรอแล้วฮะเบื้องต้นเนี่ยสีเหมือนแล้วนะครับนี่แหละครับเหตุผลหนึ่งว่าทำไมคุณต้องซื้อรถกับตี๋ร้อยเดียวเพื่อความสบายใจและทุกท่านได้สินค้าดีแน่นอนฝากไว้นะครับอยากมีรถให้เราดูแลได้เราจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังนะครับผมสวัสดีครับ